ที่มีหนาม เดี๋ยวไม่เข้าใกล้นะ เห็นไหม ต้นนี้ใหญ่ ใหญ่มาก อยากดูกันจริงๆเลยผักป่าที่สวีเดนเนาะ เหมือนจะไม่สบายอีกแล้ว เดี๋ยวหนูจะค่อยๆเดินไปเนาะ วันนี้จะสายหน่อยนึง ฝั่งนี้ก็มีนะ ฝั่งนู้นก็มีนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู เยอะ เยอะมาก หนูไม่รู้คนไทยที่นี่ก็กิน อันนี้เขาก็กินเนาะ มันกำลังอ่อนอยู่เลย เห็นไหม ลำต้นมัน น่ากินไหมทุกคน มันยังอ่อนอยู่เลยนะ ไอ้เปียกอยู่เลย ฝนตกเมื่อเช้า เห็นไหมเปียกหมดเลย ต้นเขาเรียกอะไร ต้นเสี้ยน ปักเสี้ยนเนาะ เวลามันออกดอกมันจะเป็นสีเหลืองแบบเนี้ย เห็นไหม อันนี้แก่แล้วนะ เห็นไหมทุกคน แล้วดอกมันจะเป็นสีเหลือง ตรงนู้นด้วย คล้ายๆกัน ดอกไม้จะเป็นแบบนี้ จะพาไปดูเรื่อยๆ และอันนี้คือสาระแหน่ป่าเนาะ ที่คนไทยเขาเก็บไปกินกัน เห็นไหม มันจะคล้ายๆแบบเนี้ย คล้ายๆบ้านเรานั่นแหละ แต่กลิ่นมันจะไม่หอม ไปอีกแบบนึง ดอกหญ้า ทุกคนดูดอกหญ้าสิ สวย เห็นไหม สวยไหม นั่นคือดอกหญ้านะ สวยไหมทุกคน หนูไม่ขึ้นไปนะมันเปียก สวย อันนี้คือ เขาเรียกอะไรอะ ที่เขาเอาไปทำแกงหน่อไม้อะ มีตัวผู้แน่นอนเลย มี เขาเรียกอะไรนะ มีดอก เปียกหมดเลย <laughs> คือเขาเรียกอะไรอะ เมื่อคืนฝนตก เปียกหมดเลย ดอกไม้ ดอกไม้ริมทาง เห็นแต่ริมทางก็สวยนะ ดูสิ เดี๋ยวเขาก็จะมาเก็บไป พอเริ่มมีสมมา สวัสดีตอนเช้าทุกคน วันนี้ทำวันสุดท้าย พรุ่งนี้จะไปอุทลิกะที่ทำงานนะคะ จะไปกินกับข้าวมิสมะนะคะกับที่ทำงาน ไม่ได้ทำงานที่นี่ จะไปอีกที่หนึ่ง ออกจากในเมืองไปใช่ปะ เขาจะพาไปกินอาหารแบบว่า เขาเรียกอะไรอะ มันฝรั่งแล้วก็มีปลาเล็กๆ ถ้าบ้านเราก็ปลาร้าใช่ไหม ที่นี่ก็ปลาเนี้ยมันจะเหม็น มันจะออกคาวๆ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่มันเป็นแบบยังไงอะ มันเหมือนนักคุณนอนแหละ มันเหมือนแบบว่ายังไง วันของเพศนี้หรือว่าของที่นี่ ทุกคนหนูภูมิใจมากเลยนะ <laughs> แอปเปิลป่าปีนี้เยอะมาก เดี๋ยวมันใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่ง หนูจะห่อพริกป่นมาให้ มากินนะคะทุกคน โอ้ คือมันเยอะมาก เยอะมาก ต้นนี้เป็นหมื่น เป็นล้านนะ เดี๋ยวจะกลับให้ดูนะ ดูสิ นี่คือเขาเรียกอะไรอะ แอปเปิลป่านะทุกคน มันจะอร่อยมากเลย อุ้ย เป็นล้านแน่นอนเลยเนี่ย ดูสิ ภูมิใจมากเลย ปีนี้ได้กินแน่นอน ให้ดูใกล้ๆ ที่บ้าน โอ้โห แซ่บเนาะ เขาเรียกอะไรอะ น้ำพริกเนาะ พริกป่น แซ่บ หนูชอบกิน ถ้าหนูกินนะ หนูไม่ได้ทำงาน <laughs> เข้าห้องน้ำ กินปุ๊บต้องเข้าห้องน้ำ แล้วก็ผักอันนี้กินได้ด้วยนะ เอาไปต้ม ถ้าเอาไปต้มกินนะ เรียกอะไรอะ เนี่ย เห็นคนไทยที่นี่เขาเด็ดไปต้มกินอะ จิ้มกับน้ำพริก อันนี้ก็กินได้นะ แต่โดนไม่ได้นะ ตำแยป่า อันนี้เอาไปต้มจิ้มน้ำพริก หนูไม่ เนื้อมันคล้ายๆอะ ลูกมันจะเป็นสีดำหรือไม่ก็สีแดง หนูจำชื่อไม่ได้ อันนี้น่ะเอาไปต้มจิ้มน้ำพริกอร่อย กำลังอวบๆเลย แต่หนูไม่กินนะ อันนี้โดนไม่ได้นะ ตำแยป่า ถ้าโดนแล้วคุณจะรู้สึก <laughs> ว่ามันจะคัน คันยิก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  เนี่ย ตำแยป่า คนที่นี่เขาเอาไปต้มเป็นน้ำซุปกัน บางทีที่ทำงานหนูก็ เขาก็ทำนะ มันเป็น เอาไปต้มเป็นซุปป่า คุณเห็นไหม นั่นคือต้นเชอร์รี่ป่านะ ลูกใหญ่เท่าอันนี้เลยนะ ปีนี้ไม่มีลูกอันนี้ มันหล่นหมด นี่คือเชอร์รี่ป่านะ อุ้ย อร่อย ปีที่แล้วหนูเก็บเยอะ อร่อยมากต้นนี้ ดูสิ ต้นใหญ่ใหญ่น่ากลัว วันไหนฝนตกมันจะน่ากลัว <laughs> เออ เฮ้ย ร้อน ลูกค้าจะเจอตอนเช้า นี่ให้ดูใกล้ๆ หนูไม่รู้ใช่ มันคล้ายๆหญ้านะ มันเขาเอาไปทำมิซมมะฮะ เขาจะพันพันพันรอบหัว สวยมาก Jag pratar thailändska mycket idag. Med folk from Thailand. Titta. อันนี้คือดอกสีเหลืองนะคะ นี่ยังไม่ออกดอกคุณดูสิ คล้ายๆดาวเรืองบ้านเราอะ โอ้ยน้ำมูกไหล แพ้เกสรดอกไม้ สวยไหม ดอกไม้ริมทางนะคะ เชอรี่ป่า จะถึงที่ทำงานไหมวันนี้ เห็นไหมคุณ เห็นไหมลูกมันเล็ก ต้นนี้ก็ไม่ค่อยมี จะสุกแล้ว ลูกเล็กนิดเดียวเอง เหลือถึงหนูไหมเนี่ย เอาไม่ถึงนะคะ <laughs> ลูกแค่นี้เองเอาสิเห็ดก็ไม่มีคนมาเก็บ อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น <laughs> เห็นไหมเชอรี่นี่มันเริ่มสุกแล้ว เห็นไหมทุกคนเห็นไหม มันไม่เหลือถึงหนูหรอก ลูกเล็กนิดเดียว ปีนี้ไม่ค่อยติดมีคนป่าแอปเปิลป่าต้นนี้ไม่ค่อยติดไปดูไปเรื่อยๆ หนูไม่ไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งหนูจะมีเห็ดเยอะมากเลย หนูไม่ไปนะคะเพราะวันก่อนหนูโดนยุงกัด บวมยังไม่หายเลย คันด้วย ต้นนี้ไม่ค่อยอร่อยแอปเปิลป่า เดี๋ยวจะให้ดูข้างหลังมีคนจูงหมา ที่นี่เขาจะมีที่ให้หมาวิ่งแล้วก็อะไรนะเออให้หมาวิ่งเล่นอะไรอย่างเงี้ย เฉพาะที่มันจะมีทุกจังหวัดหนูคิดว่านะของจังหวัดที่หนูทำอ่ะ เออ มันจะได้ยินเสียงหมาไหมหมาเยอะมากเขาจะเอามาปล่อยตอนเช้าๆแล้วก็จะวิ่งวิ่งวิ่งที่ของเขาอะแล้วหมาเวลามันเจอกันมันก็จะร้องเสียงดัง เรื่องของหมาเนาะเราอย่าไปคุย <laughs> นี่หนูหมายถึงหมาจริงๆนะ ไม่ใช่หมายถึงอย่างอื่นนะทุกคนดูที่ มันยังไม่หมดเลย เด็กยังไม่มาเด็ดเลย เห็นไหม ยังเหลืออยู่นะ เห็นไหมเล็กๆ น่ารัก เขาน่ารัก ลูกเล็กๆ ต้นเล็กนิดเดียว มันคล้ายๆ สตรอเบอรี่บ้านเราอะมันจะออกหวานๆเล็กๆ มีคนมาเด็ด ต้นมันเล็กอยู่ข้างในป่าด้วย หนูไม่ลงไม่ออกไป เนี่ย จะขึ้น แบบเนี้ย ชอบขึ้นตามป่าเล็กๆอย่างเงี้ย อันนี้ที่เขากินกับน้ำพริกด้วยหนูไม่กิน <laughs> เห็นไหมมันจะขึ้นแบบนี้เล็กๆ ตามถนนอย่างเงี้ย เห็นไหม เอามีคนเขียนหา เห็นไหมอันนั้นใหญ่มากเลย หนูจำชื่อไม่ได้มันยาก โอ้ ไม่สบาย ดีนะเป็นวันสุดท้ายที่ทำงาน พรุ่งนี้หนูจะไปเที่ยวกับที่ทำงานนะ คือออกไปนอกเมืองเราก็จะกินข้าวที่นู่น เขาจะเลี้ยงคือมันคือ Midsommar ไง เขาก็จะเลี้ยงข้าวเลี้ยงเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูถ้าถ่ายได้ แต่ทางนู้นเขาชอบถ่ายรูปถ่ายอะไรอย่างเงี้ย ถ่ายได้คิดว่านะ เดี๋ยวหนูจะถ่ายให้ดูถ้าเขาอยากออกเขาก็จะออกอย่างเงี้ย เขาก็ชอบถ่ายรูปหนู <laughs> แล้วเอาไปลง อันนี้คือ สนามเล่น กอล์ฟใช่ไหมกอล์ฟเล็กๆอะแบบว่า แบบเล็กๆสำหรับที่คนที่มาเล่นแล้วสนุกสนานแล้วคือออกไปเที่ยวไปกินอย่างเงี้ย กินดื่มกินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาเล่นกันอย่างเงี้ย มันจะเป็นเล็กๆฝั่งเดี๋ยวหนูจะให้ดูอีกนะ แล้วอันนี้คือ ที่เขาแบบว่าเด็กเขาจะมาเล่น เขาจะ อะไรนะออกกำลังกายปีน จะปีนเล่นอะไรอย่างเงี้ย ที่ทำให้เด็กออกกำลังกาย โอ๊ยไม่สบายอีกแล้วหนู แล้วฝั่งทางนู้นนะคะ อันนี้ร้านกอล์ฟใช่ปะร้านกอล์ฟแล้วฝั่ง อีกทางหนึ่งมันจะมี ฝั่งทางนู้นนะคะ มันจะมีที่หมา ที่สำหรับให้หมาวิ่งเล่น แล้วก็ เล่นกันอย่างเงี้ย หลายๆชั่วโมง เขาจะเอาหมามาไว้ที่นี่แล้วก็เล่น แต่เขาไม่ปล่อยไว้ นะเขาก็จะดูอย่างนั้นนะแล้วหมาสามารถวิ่งเล่นได้อะไรอย่างเงี้ย วันนี้หนูเลิก4 โมงเย็น แล้วจะไปซื้อกับข้าวด้วยวันนี้แต่งตัวเรียบร้อยหน่อยนึง เพราะมันหนาว เมื่อวานหนูแต่งตัว เพราะมันหน้าร้อนใช่ไหมหนูก็เลยใส่เสื้อผ้าหน้าร้อน ทีนี้เลยไม่ค่อยสบาย กำลังเดินไปนะคะ ที่ทำงาน หนูเริ่ม 7 โมงครึ่ง ถึง 4 โมงเย็น ดูสิน้ำมูกไหลแล้ว ไม่สบาย Jag har lite förkylld. Nej, jag skojar. Idag har jag mer kläder för det kallt ute. Igår var jättevarmt. กำลังเดินไปที่ทำงานนะคะ ที่ทำงานหนูอยู่ในป่า คือในป่าเลยนะ คือมันจะเป็นแบบไหนอะ ภูเขา แล้วก็ป่า แล้วก็ภูเขา <laughs> แล้วก็มันจะเป็นเหว แล้วเขาก็ระเบิดออกใช่ไหม แล้วเขาก็ตั้งเป็นของจังหวัดเนี้ย เออ หนูทำงานของจังหวัดเนี้ย บ้านเราก็ของหลวงอะไรเนี่ย ทำงานของหลวง ไม่ค่อยมีคนไทยทำหรอก เพราะว่ามันเข้ายากแล้วก็มันออกง่าย แล้วเราทำยังไงก็ได้ เขาไม่ค่อยเคร่งครัดของหลวงอะ ไม่เหมือนของส่วนตัวหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นของส่วนตัวอย่างเงี้ย เราต้องทำทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่งั้นจะโดนไล่ออก เขาไม่มีสิทธิ์ไล่เราออก ถ้าเราไม่ทำผิด แล้วหนูจะให้ดูเชอรี่ เห็นไหมทุกคน ต้นนี้หนูได้กินแน่นอนเลย <laughs> เห็นไหมทุกคน เยอะมากเลย เห็นไหม มันเยอะมากเลย มาจากบุรีรัมย์เหรอคะ เห็นขึ้นบุรีรัมย์อยู่ <laughs> เห็นไหมทุกคน ต้นนี้หนูได้กินแน่นอนเลย อุ้ย ดูอันนี้สิ ดูสิ เอา นี่ดูสิทุกคน หนูอ่านคอมเมนต์ไม่ได้นะคะ <laughs> มันไม่ขึ้นคอมเมนต์ให้ เออ หนูเดินนะ มันไม่มี แถวที่หนูทำงานนะ มันไม่มีรถมาถึงนี่ เพราะมันอยู่ในเหว ตรงเนี้ยมันเป็นเหวอะ เขาระเบิดออก ทางที่ขึ้นมามันจะเป็นแบบภูเขาใช่ปะ ภูเขาแล้วก็ระเบิดออก แล้วก็ตั้งเป็น มันจะเป็นหินทั้งนั้นเลยแถวเนี้ย แล้วก็เดินเข้าไปอีกข้างในอีก เป็นร้านที่หนูทำ โอ้ย น้ำมูกไหลอีกแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะถ่ายให้ดูว่าหนูไปเที่ยวแถวไหน ไปกับที่ทำงานใช่ปะ จะพยายามพูดภาษาไทยเยอะๆ นะคะ แต่នាងนะ និយាយភាសាខ្មែរបានណា ភាសាខ្មែរស្រុកឯងเนาะ នាងមកពីจังหวัดบุรีรัมย์เนาะ នាងក៏จะនិយាយភាសាខ្មែរនឹងម៉ែឪផង នាងនិយាយភាសាខ្មែរបាន ខ្មែរอีสานใต้เนาะ និយាយខ្មែរ និយាយទៅនិយាយមកតិចភ្លេច មិនភ្លេចទេភាសាខ្មែរ ភ្លេចភាសាសៀម រត់បានធ្វើការមក <laughs> នាងក៏ដើរถ่ายរូបគ្នា <laughs> เกินដល់វេលា รถបានធ្វើការមកกินទៅส่งในกับข้าว ส่งในกาแฟเนาะ อย่างก็ នាងក៏ធ្វើกับข้าว ធ្វើអុយជា ក៏จะมีรถคันบริษัทទៅส่งนะ รถคันจังหวัดទៅส่ง รถคันบริษัทនាងนะ ក៏ตราจังหวัดเนาะ ก็นี่ធ្វើការនឹងจังหวัดนะ ស្រុកឯងក៏គេហៅធ្វើការផងលូង ធ្វើការអុយជា จะមានទៅណាក៏จะរត់លូង មានរត់ រត់នោះក៏จะមានត្រាប្រថាប់យ៉ាងខាងនាងចេះណា នឹងឲ្យនាងចេះ អូយ យាយរវឿនរវា យាយខុស យាយត្រូវ ទៅហើយណា អីនេះ หัวหน้าทักทาย ទៅហើយ ទៅហើយ ដល់វេលាធ្វើការនាងហើយ ទៅเปลี่ยนខោអាវ อำเภอหยัง อำเภอลินเชอปิงนะคะ ลินเชอปิง เป็นอำเภอเล็กๆ ស្រុកឯងក៏យ៉ាងក៏เป็นอำเภอเล็กๆ យ៉ាងក៏อำเภอประโคนชัย ถ้า <laughs> อ๋อ នោះហើយក៏យ៉ាងอำเภอประโคนชัย ស្រុកឯងចេះណា ที่นี่ก็อำเภอแบบนั้นแหละ แต่มันก็ดัง เพราะว่าที่นี่ดังเพราะว่าทำเครื่องบินรบ เครื่องบินรบที่ส่งออกต่างประเทศ ส่งไปบ้านเราด้วย กี่ล้านแล้วกัน หนูไม่รู้ แต่มันแพง มันชื่อกริปเปิล มันวิ่งเร็ว มีครั้งหนึ่งที่หนูถ่าย แต่มันเร็ว มันถ่ายไม่ทัน มันได้ยินแต่เสียง อันนั้นแหละ ที่เขาทำจังหวัดนี้มันเลยดัง ถ้าคุณอยากรู้ว่าจังหวัดชื่ออะไรก็ เข้า Google แล้วก็ลองหาดู มันจะเป็นเครื่องบินรบชนิดวิ่งเร็วที่สุด เขาทำจากจังหวัดหนูน่ะ มันเลยดัง แต่ก่อนมีวอลโว่ด้วย วอลโว่นี่คือรถ แล้วเขาย้ายไปเมืองจีน หนูต้องเข้าทำงานแล้ว หัวหน้าเลยมอง <laughs> ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย วันหลังมาเล่าต่อนะคะ